โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพูดถึงการชาร์จกันนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าชาร์จแล้ว dash ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้จะบอกให้กระจ่างเลยนะครับ วิธีก็คือให้คุณผู้ชมชาร์จคลิกซ้ายหรือคลิกขวาค้างไว้นะครับ ซึ่งผมจะแนะนำเป็นคลิกขวานะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างโจมตีได้ง่ายกว่านะครับ ระยะมันไกลกว่าสำหรับมือใหม่นะครับ ผมให้คุณผู้ชมชาร์จคลิกขวาและกดปุ่ม shift นะครับ ลองกดให้ชินก่อนสัก สองสาม รอบนะครับ เป็นอย่างนี้ ชาร์จคลิกขวากด shift กด shift กด shift แบบนี้นะครับผม อันนี้คือสำหรับ ผู้เล่นที่ยังไม่เคยเล่นอาวุธนี้มาก่อนนะครับ ลองฝึกจังหวะนี้ก่อนนะครับ ก็คือชาร์จที่ขวากด shift กด shift กด shift ประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอเวลาคุณผู้ชมเริ่มคล่องแล้วนะครับ หลังจากนี้เราจะกดปุ่มทิศทางพร้อมกับการกด shift นะครับ ซึ่งโดยปกติการเล่นสนับเนี่ย เราจะชาร์จถอยหลังและมาข้างหน้า แล้วก็ปล่อยการโจมตีแบบนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะหลอกศัตรูได้ดีมากเลย พอตอนที่คุณชาร์จปุ๊บศัตรูจะกด parry นะครับ แล้วก็แบบหลอกอีกมาข้างหน้าถีบ แบบนี้นะครับ หรือจะเป็น dash ถอยหลังแล้วปล่อยแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็ก็มีโอกาสที่จะโจมตีโดนนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ครบทั้งสองฮิตนั่นเองนะครับ แต่ว่าโดนฮิตหนึ่งก็ก็แรงแล้วนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ วิธีในการทำเมื่อกี้นะครับ คือการกด ชาร์จนะครับ กดชาร์จ dash ถอยหลัง dash มาข้างหน้าแล้วปล่อย โอเค นี่คือวิธีการชาร์จ dash ของสนับมือนั่นเองนะครับ และแน่นอนนะครับว่าการชาร์จ dash เนี่ยมันกิน stamina นะครับ มันจะลด stamina ด้วยนะครับ สังเกตดูนะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้อง มอง stamina ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้า dash มากเกินไปเนี่ย stamina หมดเราจะ dash ไม่ได้นะครับ โอเค ก็เป็นเนื้อหาหลักที่ผมตั้งใจทำคลิปมานะครับ ก็คือให้คุณผู้ชมทำการชาร์จ dash ให้เป็นนั่นเองนะครับ หลังจากนี้ไปจะเป็นข้อมูลแถมนะครับ ก็เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการโจมตีขาวเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เจดอาวุธมาดูท่าโจมตีแต่ละแบบนะครับ แบบละเอียดเลย โอเค ก็ขอเริ่มที่การชาร์จก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าการชาร์จของสนับเนี่ยมันจะมีรูปแบบคล้ายๆกระดาบใหญ่นะครับ ก็คือชาร์จขั้นที่หนึ่งเป็นท่าหนึ่งชาร์จขั้นที่สองเป็นอีกท่าหนึ่งชาร์จขั้นที่สามเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ และชาร์จคลิกซ้ายและชาร์จคลิกขวาทุกอย่างจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนั่นเองนะครับ อย่างแรกที่ต้องรู้เลยนะครับ การชาร์จของสนับเนี่ยจะชาร์จช้ากว่าชาวบ้านนะครับ มันจะ เห็นไหมกว่าจะขึ้นปิ๊งนานมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับอาวุธอย่างกระบี่เนี่ย มันจะเร็วกว่านะครับ อ่ะ ปิ๊ง ปิ๊งเนี่ย ปิ๊งนานนะครับ ผมค่อนข้างนาน ก็ให้คุณผู้ชมรู้ไว้แล้วกันนะครับ ว่าสนับเป็นอาวุธที่ถ้าคุณผู้ชมไปชาร์จกับศัตรูซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยเขาจะเสร็จก่อนนะครับ เขาอาจจะได้ออกท่าฟ้าใส่เราก่อนนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้มาดูท่าชาร์จของสนับกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชาร์จคลิกซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ ชาร์จคลิกซ้ายเนี่ยจะเป็นโหมดการต่อยนะครับ ส่วนคลิกขวาจะเป็นโหมดการใช้ถีบเตะอะไรอย่างนี้นะครับ มาดูชาร์จคลิกซ้ายแต่ละขั้นนะครับ นี่คือขั้นที่หนึ่ง กดใส่ศัตรูด้วยเลยแล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ชาร์จขั้นที่หนึ่ง ชาร์จขั้นที่สอง และชาร์จขั้นที่สามจะมีการโจมตีม่วงแถมด้วยนะครับ โอเค นี่คือชาร์จคลิกซ้ายนะครับ ซึ่งผมบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่าเวลาไปเล่นจริงชาร์จคลิกซ้าย ไม่แนะนำให้ใช้เลยนะครับ เพราะมันสั้นมากระยะมันสั้นมาก ผมจะลองให้ดูนะ อ่ะเนี่ยมันอาจจะถึงป่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมห่างเนี้ย จบละ ไม่ถึงละ มันจะไปโดนแค่อันสุดท้ายนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นชาร์จคลิกขวานะครับผม เนี่ยระยะมันยาวกว่าและ damage ของมันก็แรงพอๆกับชาร์จคลิกซ้ายเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปเล่นจริงเนี่ยผมจะแนะนำให้ชาร์จคลิกขวาเท่านั้นเลยนะครับ โอกาสโดนสูงกว่า คือมันค่อนข้างไกลอะชาร์จคลิกขวาผมชอบมากกว่าผมบอกไปถูกเวลาใช้ชาร์จคลิกซ้ายบางทีแบบ เนี่ย มันสั้นมากอะเออคือผมไม่ค่อยชอบชาร์จคลิกซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปเล่นเราจะเล่นแต่ชาร์จคลิกขวานะครับผม ยกเว้นว่าคุณผู้ชมมี Jade อาวุธอันนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับมาดูที่ชาร์จคลิกขวาบ้างครับชาร์จคลิกขวาขั้นที่หนึ่ง จะเป็นการถีบครั้งเดียว แต่เป็น damage แบบสีเหลืองนะครับผมแปดร้อยสามสิบหกก็คือแบบเป็น damage แบบแรงเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ ชาร์จขั้นที่สองเตะสองครั้ง ปึ๊กปึ๊ก สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สองครั้งนะครับผมทีนี้ชาร์จขั้นที่สามแรงที่สุด อ่าคือแรงมากอะแรงแบบเกือบพันเลยนะครับคือถือว่าเป็นอาวุธที่ชาร์จแรงมากๆแต่ข้อเสียก็คือมันชาร์จช้านั่นเองนะครับอาจจะต้องเล่นท่าในการชาร์จซึ่งเวลาเราไปเล่นจริงๆเนี่ยจะไม่มีใครมายืนชาร์จสามขั้นแล้วปล่อยแบบนี้นึกออกใช่ไหมครับ เวลาไปเล่นจริงเนี่ย เราต้องแบบ เอ้ยเอ้ย เอ้ย แล้วค่อยปล่อยอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับยกหลอกยกหลอก หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับอย่างศัตรูกำลังตะลุมบอลกันอยู่เนี่ยผมก็แอบชาร์จ แล้วก็ dash เข้าไป ไปเข้าไปแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมโอเคครับทีนี้มาดู Jade กันบ้างนะครับ Jade โอเค Jade มีคาเวเวอร์มิสวอเกอร์แซปแล้วก็ ยันฟางนะครับผมเซียนฟางอ่านว่าอะไรเซียนฟางเหรอโอเคเรียกประมาณนี้แล้วกันโอเคมาดูที่คาเวเวอร์ก่อนเลยแล้วกันนะครับคาเวเวอร์เนี่ยเป็น Jade ที่ทำให้ชาร์จคลิกซ้ายเป็นท่าพิเศษ แบบนี้ โอเคเดี๋ยวใช้ศัตรูให้ดูนะครับชาร์จคลิกซ้ายสามขั้น ดูดแล้วก็ม่วง ก็เป็นการโจมตีที่แรงมากแล้วก็ดูดศัตรูเข้ามาด้วยนะครับโดยจังหวะในการแพรี่นะครับผมมันจะอยู่ตอนที่เรากำลังไล่ลำเอาดูดเข้ามานะครับ เนี่ยจังหวะที่ตัวละครเรากำลังหมุนหมุนนะครับผมตอนนั้นถ้าศัตรูกดแพรี่เราอาวุธร่วงเลยนะครับแต่ว่าจังหวะที่เรายิงขึ้นอากาศไปนะครับผม จังหวะที่เรายิงขึ้นอากาศไปไม่สามารถแพรี่ได้นั่นเองนะครับผมโอเคนี่คือ Cloud Waver นะครับผม แล้วก็แน่นอนนะครับว่าถ้าศัตรูอยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆเนี่ยเขาจะโดนไปทุกคนเลยนั่นเองนะครับอาจจะลอง อ่า มา Cloud Waver เห็นไหมครับโดนทุกคนเลย โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Cloudweaver ซึ่งก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรนะครับ มาเพื่อทำ damage ล้วนๆเลยนั่นเอง โอเค ทีนี้มาดู Mistwalker กันบ้างครับ นี่เรียกได้ว่าเป็น Jade หลักของการเล่นสนับเลยนะครับ คุณผู้ชม ถ้าหากว่ามี Jade นี้เนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ความสามารถของ Jade นี้เนี่ยมันจะทำให้ พอเวลาเราชาร์จนะครับ พอเวลาเราชาร์จไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ แล้วเรากด dash เนี่ย มันจะข้ามขั้นการชาร์จไปเลยนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกจำได้ไหมว่าเราจะมีการชาร์จ หนึ่ง สอง สาม แต่ละท่าจะไม่เหมือนกัน ความแรงไม่เหมือนกันนะ การมี Mistwalker เนี่ยมันจะทำให้คุณผู้ชมชาร์จขั้นที่ หนึ่ง กด dash ไปขั้นที่ สอง เลย หรืออาจจะไปขั้นที่ สาม เลยนั่นเองนะครับ อ่ะ Cloudweaver นะครับผมต้องชาร์จ หนึ่ง สอง สาม เพื่อปล่อย แบบนี้ใช่ไหม อ่า ทีนี้ถ้าเรามี Mistwalker นะครับผม dash ทีเดียวแทบจะข้ามไปที่ Cloudweaver ได้เลยนะครับ มาดูกันนะครับ ชาร์จ เห็นไหม มันข้ามไปขั้น สาม เลยนั่นเองนะครับผม เมื่อกี้ผม dash แค่ทีเดียวเอง ผมไม่รู้ว่า Jade เนี่ยคำอธิบายผิดหรือเปล่า เพราะมันบอกว่ามันจะข้ามไปขั้นต่อไป แต่ว่าความรู้สึกผมเวลาเล่นนะ เหมือนมันข้ามไปขั้นสูงสุดให้เลยนั่นเองนะครับ เนี่ย ก็ถึงได้บอกนะครับว่า Mistwalker เนี่ยเป็น Jade ที่โคตร โอ พี ต่อให้คุณผู้ชมไม่มี Cloudweaver นะครับผม คุณผู้ชมก็สามารถถีบขั้น สาม ได้เลย เนี่ยถีบขั้น สาม ไปเลย โคตรเด็ดอะ Jade นี้ โอเค สรุปก็คือ Mistwalker นะครับทำให้เวลาเราชาร์จแล้ว dash จะเป็นการข้ามขั้น ไปชาร์จสูงสุดเลยนั่นเองนะครับ คือคำอธิบายมันบอกว่าจะข้ามไปท่านขั้นต่อไป แต่ความรู้สึกผมเวลาเล่นอ่ะ มันไปขั้นสูงสุดจริงๆเลย ลองอีกทีนึงก็ได้ชาร์จ Cloudweaver คลิกซ้าย เห็นไหม มันเหมือนมันข้ามไปขั้นสูงสุดเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่มี Mistwalker ล่ะคุณผู้ชมจะเล่น Cloudweaver ยังไง มันจะเล่นยากขึ้นนะครับ เพราะว่าชาร์จ dash เนี่ยต้องชาร์จได้ครบ สาม อันนะครับผม เดี๋ยวไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมลองชาร์จ แล้วปล่อยเลยเป็นต่อยนะครับผม เห็นไหม แต่เวลามี Mistwalker เนี่ย dash ทีเดียวอ่ะมัน Cloudweaver เลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น Jade นี้เนี่ยพูดตรงๆนะครับ ไม่มี Mistwalker เล่นยากมากเลยนะครับคุณผู้ชมต้องใจเย็นมาก ต้องนับชาร์จเอาเองอ่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยปล่อย เห็นไหมมันช้านะครับผม โอเค ทีนี้ถ้ามี Mistwalker เมื่อกี้มันเข้า Cloudweaver ให้เลยนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปเป็น เซียนฟังนะครับผมผมขออ่านเป็นเซียนเซียนเลยแล้วกันนะ ซี วาย น่าจะเป็นเซียนนะเซียนฟัง ท่านี้มันจะทำให้ เดี๋ยวผมใส่เกราะและโดนนวดก่อน ใส่เกราะปุ๊บแล้วก็ให้ศัตรูมาโจมตี ลูกธนูปักกบาล เอาเร็ว โอเค อธิบาย Jade ได้ เซียนฟังนะครับผมมันจะทำให้การคลิกซ้ายครั้งที่สาม เราจะ ได้การรีเลือดนั่นเองนะครับผมคลิกซ้ายสามครั้งนะครับลองเลยแล้วกันนะมาดูว่ารีแรงแค่ไหน หนึ่ง สอง สาม โอเคสามร้อยเหรอ อืมคล้ายๆกับ Stamina Strike นะครับผมก็ต้องวัดดวงกันนิดนึงเพราะว่าการโจมตีครั้งที่สามเนี่ยมันเป็นที่รู้กันว่า ศัตรูอาจจะแพรี่เราได้นั่นเองนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเราควรจะแบบ จังหวะมันที่เผลอหรือว่ามันโดน ซี ซี อะไรอย่างนี้ที่ไม่สามารถที่จะ แพรี่เราได้นะครับค่อยใช้นะอันนี้ โอเคต่อไปนะครับผม Jade Zap ก็เป็น Jade ที่เวลาเราเคาน์เตอร์ได้เราจะรีเลือดนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ Jade Zap สามารถใช้ได้ทุกอาวุธเลยนะครับผมไม่มีการจำกัดว่า long sword zap long handle zap long อะไรอะ short handle zap อะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีแยกแล้วนะครับไม่มีดาบใหญ่ไม่มีอะไรทั้งนั้นคือ Jade Zap สามารถใช้ได้ทุกอาวุธเลยคุณผู้ชมมี Jade Zap ไว้ในตัวนะครับผมแล้วก็ใช้อาวุธอะไรก็ได้มัน zap ได้หมดเลยนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวแถมท่าโจมตีขาวนิดนึงนะครับซึ่งหลังๆมาเนี่ยเวลาผมไปเล่นผมจะไม่ combo ไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะครับแต่จะให้คุณผู้ชมรู้แล้วกันว่าการโจมตีขาวอันไหนได้ประสิทธิภาพมากกว่านะครับเราจะปรับให้ศัตรูเป็นโหมด หลบหลีกนะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้เวลาผมโจมตีมันจะหลบนะครับ โอเคทีนี้ ผมจะ ยกตัวอย่างการโจมตีบางอย่างนะครับที่ เป็นจุดเด่นของสนับนะครับซึ่งตรงที่นี้จะแนะนำคลิกซ้ายนะครับผมเพราะว่าการคลิกซ้ายออกไวกว่าและ โจมตีเป็นแนวนอนค่อนข้างโดนง่ายกว่านะครับนี่คือคลิกซ้าย อ่า ถ้าเปรียบเทียบกับคลิกขวานะครับผมคลิกขวาจะโจมตีไปข้างหน้าตรงๆนะครับ ซึ่งเวลาไปเล่นจริงเนี่ยคลิกขวาจะโดนยากกว่านั่นเองนะครับผมมักจะชอบเปิดการโจมตีด้วยคลิกซ้ายสองครั้งนะครับแบบนี้ เนี่ยคลิกซ้ายคลิกซ้าย โอเค คลิกซ้ายคลิกซ้าย ถ้าคุณผู้ชมตีครั้งแรกโดนนะครับครั้งที่สองยังไงก็โดนนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถหนีได้นะครับแบบเหมือนติดชะงักอะไรเงี้ย โอเค แบบง่ายๆเลยนะครับผมเหมือนเดิมใช้หากินทุกครั้งนะครับผมคลิกซ้ายคลิกซ้ายแดชนะครับ โอเคเนี่ยนี่คือแบบง่ายสุดเลยนะครับผมไม่ต้องอะไรเยอะเลยคลิกซ้ายคลิกซ้ายแล้วก็แดชตามไปตี โอเค ทีนี้ มันจะมีแบบเป็น ท่าที่ผมเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็คือคลิกซ้ายคลิกซ้ายกระโดดเตะแล้วก็ลงมาคลิกซ้ายต่อนะครับมันจะเป็นอย่างนี้คลิกซ้ายคลิกซ้ายกระโดดเตะ คลิกซ้ายคลิกซ้าย ถามว่าทำไมต้องกระโดดเตะเพราะว่าท่ากระโดดเตะเนี่ยมันทำให้เราสามารถตามศัตรูได้นะครับผมลองดูนะลองดูดีๆนะ เห็นไหมตัวละครเรามันจะดูดไปหาศัตรูเลยนะครับ เนี่ยมันจะดูดไปหาเลยแบบ แหกกฎฟิสิกส์เลยอะ <laughs> ไม่ว่าศัตรูไปไหนตัวละครเรามันจะตามไปเตะนั่นเองนะครับ เห็นไหม โอเค ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผมคลิกซ้ายคลิกซ้ายกระโดดคลิกซ้ายแล้วคลิกซ้ายต่อ โอเคนี่ก็แบบเอาไว้ใช้หากินได้ยาวๆแล้วนั่นเองนะครับท่านี้ แต่ก็ไม่ได้มีความหวือหวาอะไรมากนะครับอันนี้ผมแค่แบบให้ให้ลองคลิกซ้ายคลิกซ้ายกระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้าย โอเคประมาณนี้นะครับทีนี้เราอาจจะ ถ้าเป็นอาหารนะครับผมก็เหมือนกับเป็นการแบบ เพิ่มความแซ่บเข้าไปอีกนิดนึงนะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้ทำแบบเมื่อกี้นะครับผมคลิกซ้ายคลิกซ้ายกระโดดลงมาคลิกซ้ายคลิกซ้ายแล้วก็ชาร์จนะครับแล้วแดชถอยหลังแล้วปล่อยโอเคหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะไม่พูดนะอาจจะขอขึ้นคำไว้นะครับว่าต้องกดอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวทำให้ดูอีกสองรอบนะครับผม คลิกซ้ายคลิกซ้ายกระโดดคลิกซ้าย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 ชาร์จ อืม เนี่ยเพราะว่าเวลาเราไปเล่นจริงเนี่ยคุณผู้ชมแบบไม่สามารถที่จะแบบใช้ท่าเดิมๆซ้ำๆศัตรูเขาจะรู้ทันนะครับ ต้องมีการแบบเพิ่มรสชาติเข้าไปหน่อย โอเคแต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าไอ้จังหวะที่แบบ มาถีบเนี่ยอาจจะโดนแพรี่ได้นะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ต้องลองกะเอาดูนะครับผมไอ้ท่าชาร์จอ่าชาร์จคลิกขวาเนี่ย โอเค ทีนี้มาดูข้อควรระวังของอาวุธนี้กันบ้างนะครับด้วยความที่ตามปกติแล้วเนี่ยเวลาเราชาร์จตัวละครเราจะเป็นสีฟ้านะครับแต่เวลาคุณผู้ชมแดช ตัวละครเราจะเป็นสีขาวนะครับ เห็นไหม เวลาเราแดชตัวละครเราเป็นสีขาวนะครับเพราะฉะนั้นข้อควรระวังก็คือคุณผู้ชมไม่ควรแดชเข้าไปหาศัตรูแบบนี้นะครับเพราะถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมโดนโจมตีขาวแค่ครั้งเดียวนะครับผมมันจะทำให้การแดชของเรายกเลิกทุกอย่างเลยนะครับผมการชาร์จฟ้ายกเลิกการแดชยกเลิกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการชาร์จและ dash เนี่ยเราควร dash เพื่อหลบศัตรูนะครับไม่ควร dash เข้าไปหาศัตรูแบบนี้นะครับ สังเกตว่าเวลาผม เล่นเนี่ย แบบผมจะ dash ถอยหลังนะครับผม dash ถอยหลังแล้วค่อยกลับไปข้างหน้าตอนจะปล่อย หรือว่าจะ dash ถอยหลังและปล่อยอย่างนี้เลยก็ได้นะครับเราจะไม่ dash เข้าไปยึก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 ใส่ศัตรูแบบนี้นะครับเพราะว่าเราจะโดนโจมตีได้โอเคประมาณเมื่อกี้นะครับที่โชว์ให้ดูก็คือเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะ dash ถอยหลังแล้วค่อยปล่อยฟ้านะครับคือเราจะไม่แบบ dash ไปข้างหน้าหรือว่า dash เข้าใกล้ศัตรูมากเกินไปนึกภาพออกใช่ไหมครับคือเราต้องแบบชาร์จและอย่าให้ศัตรูตีเราได้นะครับเพราะว่าถ้าเรา dash ในร่างขาวแล้วศัตรูตีเราเนี่ยมันจะหยุดทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข้อควรระวังนะครับการ dash เป็นร่างขาวนะครับระวังด้วยนะ แล้วก็ควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คุณผู้ชมจะต้องบริหาร stamina ด้วยนะครับคือเราไม่ควรที่จะ dash เกินสามครั้งครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันเริ่มจะไม่พอแล้วนั่นเองนะครับ ก็พยายามแบบ คือมันเป็นอาวุธที่คุณผู้ชมจะต้องแบบดูศัตรูครับว่าเขาอยู่ห่างจากเราเท่าไหร่และกะระยะในการแดนนะครับผมบอกเลยว่าไม่ง่ายเลยนะครับเวลาไปเล่นจริงเนี่ยเวลาซ้อมเนี่ยมันคนละเรื่องกับตอนไปเล่นจริงนะครับผมอันนี้ผมมีหน้าที่แค่ถ่ายทอดความรู้ให้คุณผู้ชมรู้ว่าอาวุธมันทำงานยังไงนะครับส่วนประสบการณ์การเล่นจริงอย่าลืมไปหาด้วยตัวเองนะครับอันนี้ผมสอนให้ไม่ได้นะครับผม ก็ขอขอบคุณอาจารย์เคโทสด้วยนะครับผมที่มาให้ความรู้กันในวันนี้นะครับขอบคุณอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์จะต้องไปปราบเทพต่อแล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับผมก็อย่างที่เห็นเลยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมไปทำคลิป Helldiver คลิป short มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมที่ ตามนาฬิกาอาจจะไม่รู้นะครับว่าผมหายไปไหนผมไปทำคลิป short Helldiver มานะครับแล้วก็ช่วงนี้กลับมาเล่นนาระกะแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำคลิปนาระกะครบทุกอย่างเหมือนแต่ก่อนนะครับผมจะทำเฉพาะอะไรที่แบบ ผมว่าอันเนี้ย มัน complicate อันเนี้ยมันเข้าใจยากผมจะมาทำคลิปอธิบายให้นะครับว่ามันทำงานยังไงแล้วก็ จะแบบถ่ายทอดความรู้แบบที่ง่ายๆกินง่ายๆนะครับผมไม่ต้องลึกอะไรมากเอาแบบว่าคือเวลาไปเล่นผมก็เล่นแบบนี้แหละแล้วเวลามาสอนผมก็สอนแบบนี้แหละแบบไม่ต้องลึกซึ้งอะไรมากนะครับผมเน้นเล่นได้ใช้จริงอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็อาจจะมีกลับมาทำคลิปนาฬกะบ้างนะครับแล้วก็ต้องขอประกาศไว้เลยว่าอาจจะมีคลิปอนิเมะคลิปเกมอื่นนะครับคลิป Counter Strike เกมกาชาอะไรอย่างนี้ผมมีในหัวเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปเยอะขึ้น ก็ตอนนี้ผมออกจากงานเก่าแล้วนะครับตอนนี้ก็คือมาทำช่องแบบเต็มตัวเลยนั่นเองนะครับหลังจากนี้จะลงคลิปแบบ น่าจะถี่กว่าเดิมมากๆเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะครับแล้วไม่ได้ทำงานประจำแล้วแล้วพี่ทำอาชีพอะไรครับก็เอาเป็นว่า ทำฟรีแลนซ์ละกันนะครับผมรับ ทำนู่นทำนี่นะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามาทำคลิปแบบเต็มตัวแล้วนะครับผมเต็มตัวได้เลยหลังจากนี้ผมจะลงคลิปแบบระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาหายไปนานเพราะว่ากำลังแบบอยู่ในช่วงเดือนสุดท้ายก่อนลาออกนะจะมาเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังทำไมเนี่ยเอาเป็นว่าเป็นโบนัสสำหรับเพื่อนๆที่ตามผมมาแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าชีวิตตอนนี้ผมเป็นยังไง <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับและถ้าคุณฟังมาจนถึงตอนนี้นี่แปลว่า รักกันจริงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอลุ้นต่อแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ